สวัสดีครับมื้อนี้ มาเบิ่งรถชีพครับ ได้ รถเสี่ยเบิร์ดครับ เบิร์ดแบ็คโฮชัยภูมิ พาไป ย้ายรถครับ ย้ายรถชีพ เพราะว่า ไปเห็นรถชีพเพิ่นให้ซอยเหลีย ซอยเหลียเอา มาต่อตีนต่อมือว่าซั่นเด้ว่า ก็เลย ได้ รถชีพเข้าบ้านคันหนึ่งครับ รถชีพอ้อยครับ ชีพเนี่ยน่าจะเป็นของสอทวีบ้างนะเขียนไว้สอทวี นี่รถล้อเล็กครับ ล้อเล็ก รถสภาพยังบ่เก็บครับสภาพใช้งานใช้งานอยู่ถังกับบ่งามถังอะไร สนใจอยากได้รถชีพอ้อยจัดมา ได้ได้ ขึ้นยากขึ้นช้าครับเอาไปขึ้นกันน้ำมันเบิดรถชีพก็ได้ เพิ่นแถมแนวขวดมันมาให้น้ำครับ แถมแนวขวดมันมาให้พร้อมนะครับ นี่แหละสภาพ ใช้งานได้ครับรถใช้งานจริง แวะกินข้าวครับนี่ สนใจ ย้ายรถ ย้ายรถแบคโฮครับย้ายรถต่างๆครับ งานโรเบิร์ตตรงนี้ โดยทีมงาน เสี่ยเบิร์ดแบคโฮชัยภูมิ ทั่วราชอาณาจักรครับ โดยทีมงานมืออาชีพ ในการขนย้ายรถครับ ไปได้รถมาแล้วก็ หากินข้าวซะแล้วปะทีนะ จอดหากินข้าวอยู่ซ่องสามหมอครับ ก่อนที่เข้าบ้านเข้าซ่อง ลูกน้องก็ มานำก็หิวข้าวครับซอยสู่น้ำกัน ยาวอาลาดครับให้ผมขับจักกี่ขับได้แล้ว ยันขับบ่ได้อยู่ รถแต่งเพิ่นครับ เบิ่งจั่งซี้ก็จังทรงคือ งามอยู่ดอกครับ ชีพก็ได้ ได้ยางนี่มาสองเส้นครับถ้าได้ไปใช้ประโยชน์ ครับเส้นนี้ ก็น่าจะขอบขอบมีปัญหา ขอบด้านนอกมีปัญหา แต่ว่าเส้นนี้ขอบดีอยู่ถ้าได้ใช้ประโยชน์ก็ก็แก๊กใส่รถคีบรถหยังพอได้คีบ อ้อยคีบ ไม่ไป ขอบคุณเสี่ยเบิร์ดครับมาย้ายรถให้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆส่งลูกน้องมาลูกน้องมือหนึ่งมาให้เลยอย่างดี นะครับจัดให้ ครับล็อกอย่างดีพุ่นล่ะการเคลื่อนย้ายรถเพิ่นนะ เบิ่งวิธีการเคลื่อนย้ายครับผมก็บ่เคยเห็นอีกเที่ย นี่ครับเที่ยแรกที่ เอารถมาย้ายรถนี่ครับนี่วันนี้มีโซ่ล็อก อันนี้ครับว่าเพิ่นว่าคนบ่เคยเห็น นะครับบ่ฮู้อุปกรณ์การย้ายรถเพิ่นย้ายจังไดเนาะครับเนาะ มีโซ่ล็อกทั้งสองฝั่งครับลำนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็พอซั่นว่า อันเฮาบ่ฮู้จักแล้วว่าย้ายจังใดล็อกจังใด คันคนบ่เคยย้ายรถไหลตกรถตกล้าก็มีครับ อันตราย ว่าละนี่คือ อาจจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์เนาะ นะครับในการย้ายรถนะครับทุกอย่างเนี่ยเพิ่นเฮ็ดปุ๊บล็อกกันเบิดนะครับนะ ล็อกหน้าล็อกหลังไว้บ่ให้มัน ปลิวตกเสียหายหรือว่าไปกระทบกับผู้อื่น ที่เพิ่นได้สัญจรไปมานำ นะครับ นั่นละ ด้านหน้าด้านหลังเพิ่นก็เฮ็ด เอารถขึ้นรถอย่างนี้ก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บคล่องครับถ้ามันจังเฮานี่โอ้ยบ่เปลี่ยนมวยแล้ว ตอนนี้อยู่พักรถอยู่ซ่องสามหมอครับจอดกินข้าว ก่อนเดี๋ยวรถเข้าบ้าน บ้านเขาซ่อง จอดพักรถกินข้าวครับ อยู่นี่หม่ำชนะเลิศ เมนูแรงท้ายหม่ำ ใหญ่ในจังหวัดชัยภูมิ หม่ำหม่ำหม่ำ เข้าครับ เอา เฮ้ยล่ะ เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย กินได้บ่ ยังเสียบแล้วว่าล้างลำไส้ท่าน เอาพี่น้อง รอกินข้าวบัดนี้เนี่ยมากินข้าวน้ำกันเด้อ คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศ การหารถหาลาไว้ใส่ไว้สอยน้ำกัน ครับครับรอกินข้าวกัน คลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆกันมานครับร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ่อใหญ่ธรรมพาบอกได้คือเก่าครับสวัสดีครับ